เป็นไงบ้างครับ
มารอคลอดค่ะ น้อง GN ได้ 39 สัปดาห์กับอีก 1 วัน คุณแม่มีอาการ
อืม
ปวด อะไรนะ ปวดเกร็งทุก 10 นาทีนะคะ
วันนี้วันที่เท่าไหร่แล้วครับ
วันที่ 28 เดือนเมษายน 2564 ค่ะ
ตอนนี้เท่าไหร่27อยู่หรือ28ละ 28แล้วใช่ไหม
28 มานอนรอคลอดที่โรงพยาบาลวิภาวดีนะคะ ห้อง 6
น่าจะคลอดวันที่29ใช่ไหม
ครับ
โอเคนะคร
ห้องัเดิม
บ
ที่เคยคลอดน้อง NG นะคะ กับคุณหมอคนเดิม บรรยากาศเดิมๆ
<laughs> ดูห้องคลอด ครับแล้วก็ เตรียมพร้อม <laughs> ของครบอาหารครบ นะครับ ทีวี <laughs> มีห้องน้ำ เฮ้ย เดี๋ยวพรุ่งนี้คลอดแล้วสู้ๆ <laughs>